<coughs> โอเค สวัสดีคุณนะฮะ อยู่กับผม เอ่อ อืม เอ่อ พูดไงดีวะเล่นนอกก็ดีกว่า เราแคปอยู่กับผม โอ้โห มันเกิดในนั้นกูเลยเลยโอ้ ช่างมันเถอะ โอเค <coughs> อยู่กับผมแบทนะฮะ แล้ววันนี้เราเล่นเกม Minecraft ก็ซีรีส์เดิมฮะ ชีวิตวันๆ อยู่ใน อยู่ใน Genshin ก็เฮียแล้ว Minecraft วันนี้คือการตามหาอเมทิสไม่ใช่ดิเราเรียกว่าตามหาทะเล เราจะพิกัดบ้านของเราไว้ จำไว้นะ มันอยู่ที่ห้า ห้าหกสี่ ลบหนึ่งสี่สี่ โอเค การเดินทางไปเส้นตรง ของก็อยู่เหมือนเดิมฮะ วันนี้เล่นคนเดียวฮะ โอ้แกะ ปิงด้วยนะเนี่ย ปิงอยู่ เซิร์ฟเวอร์เพิ่งเปิดเมื่อกี้ ภารกิจตามหาทะเล ไม่ใช่ทะเลทรายนะ หมายถึงทะเล ทะเลจริงๆอะ หมู่บ้านอยู่ฝั่งนู้น ไม่ ไม่ควรไปทางนั้น ลืมเอาที่นอนมา เดี๋ยวฆ่าแกแถวนี้ก็ได้มั้ง <laughs> คำเดียวนะ ครั้งนี้พูดไม่ชัดนิดนึงเนื่องจากไอ้ ลิ้น ลิ้นเป็นแผล เจ็บมากๆเจอแกะอีกแล้ว เดี๋ยวเราฆ่าแกะก่อนดีกว่าเนาะ อืม โอเค เดี๋ยวเราได้ฆ่าไปที่นอนแน่นอน เราต้องฆ่าแกะไปก่อน ฆ่าไปสักมาสามตัว ตอนนี้ไม่ไกลเกินนะ ภูเขา อ๋อ เป็นทะเลแล้วเป็นทะเลน้ำลึกอะเจออเมทิสจีโอแล้วนะ นี่เหมือนกับว่าเขาปรับใหม่ให้อเมทิสเกิดต่ำกว่าไอ้ ในเรื่อง ต่ำกว่า Y ศูนย์ อืมอืมปิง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  ไม่ให้ตีไม่โดน อืม โอ้โห ดู ดู ดูไม่ปิงเลย วันนิ่งเลย โอ้โห ตายกลางอากาศ ปกติจะเล่นคนเดียวไง ตอนแรกอะเล่นคนเดียวเออ แล้วมีคนเข้ามาเล่นด้วยก็เลยต้องเปิดผ่านเอทานอสเข้าไป ปุ๊บตอนนี้ก็ เอาเซิร์ฟเวอร์เข้ามาในเครื่องตัวเองแม่งยากไง ถือว่าเป็นทะเลหรือเปล่าวะ โอ้โห สว่างมากๆ ได้เจอไหมในวันนี้ ขับยากเป็นบ้า เพิ่งเพิ่งเพิ่งเคยพาเรียใน พีพีครั้งแรกเลยเนี่ย ต้องกดพร้อมกันอีก โอ้ เดี๋ยวแม่งโลก็บังอีก เอาโลออกไปก่อน อุ้ย what the hell วะ สรุปว่าเป็นตอนแรกนึกว่าทะเล เป็นแค่ แอ่งน้ำเค็มที่ใหญ่โคตรๆ ไป ลง ลงเลย ผมนี่ลงเลยครับ ไอ้ ไอ้นั่นแพทก่อนๆอ่ะ ไอ้เวอร์ชันก่อนๆมันนี่ไง เจออเมซิจิโออยู่ใต้แบบทะเลได้ไง เดี๋ยวไม่รู้ว่าภาคนี้จะเจอได้หรือเปล่านะ ต้องรอดูอะ ที่จริงวันนี้ควรจะมีคนเล่นหลายคนนะ แต่คือ ผมชวนคนหนึ่งแล้ว เออ บางคน บางคนก็ไม่ว่าง บางคนแม่งบอกว่า เฮ้ย ถ้าจะเล่นอ่ะ ทักไปเว้ย กูก็ทักไป แม่งไม่ตอบกู ยอดเยี่ยม โคตรแย่เลย เลยต้องมานั่งเล่นคนเดียว อุ้ย มืดอีกแล้ววะ พูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ไม่เจ็บลิ้น ตอนนี้ก็รอ Genshin อัปเดตด้วยฮะ อีกนานอยู่ เพิ่งอัปเดตไป แพทหน้าแม่งตัวใหม่มาสองตัวพร้อมกัน โคตรแย่เลย ตัวห้าดาว ปัญหาคือมาพร้อมกันนั่นแหละ เพชรไม่พอ เก็บเพชรไม่ทันเออ โชคดีอาจจะ อาจจะได้ทั้งสองตัว ยังไงก็ได้ฮะ ผมเล่นตั้งหลายดี ส่วนใหญ่เล่นก็มาไว้อัดคลิปกันตอนสุ่มนั่นแหละ ที่จริงเราสามารถใช้บล็อกควอตซ์หรือขนแกะในการสร้างบ้านก็ได้นะ แต่คือมันไม่ มันไม่ค่อยสวยอะ อยากใช้หินขาวมากกว่า ขาวแบบไม่ได้ขาวจริงอะวันนี้ แบบมีลายเทาๆติดไว้ด้วยมันนะ เจ็บปะวะ อย่าตกนะ ทุกทีนี่คือเปลียงอาหารแน่นอน อาหารไม่ได้พกมาเยอะ อุ๊ย นั่นไง เรียบร้อย อาหารลด นี่ไง วิ่งเป็นหมื่นนะวิ่งได้ แต่อาหารอะ ตกอย่า อย่าตกให้ได้รับ damage แค่นั้นเอง ตกรับ damage ปุ๊บแม่ง เสียหลอดอาหารอีก ขุดเหล็กไปก่อนแล้วกันนะ อะไรวะ มีตัวอะไรตามเรามา โอเคทุกคนผมจะมาประกาศ ประกาศตรงนี้ด้วยกันนะว่าวัน วันอังคารทุกสัปดาห์เป็นวันหยุดของผมนะ แล้วก็วันเสาร์กับอาทิตย์จะเป็นคนหนึ่ง live stream นะฮะ จะเป็นน้องเปรมเนาะ live stream แทน ผมก็อยู่ด้วยแหละตอนไลฟ์อะ อาจจะอยู่ๆหายๆมาเนี่ย สภาพน่าจะแบบ ไป มีคนไลฟ์กูนั่งเล่น Genshin อยู่ เอาเข้าไป เสียเวลากับการขึ้นนี่แหละ โอ้ภูเขาภูเขาที่เต็มด้วยดอกป๊อปปี้กับดอกเลดี้ไลออน ใช่ป่าวะ ชื่อดอกอะไรนะ ขอดูหน่อยดิยิงชื่อดอกอะไร ออกซี่ โอเคลืมไป ไปกลับสู่ธรรมชาติ น่านี่มันทะเลใช่หรือเปล่า ขอให้ใช่เถอะ ขอให้เจอมิจิโอเถอะ โอ้โห แม่งมืดตึ๊บเลย มองไงเนี่ย ดำน้ำเหรอ โอ้ ผีหาทะเลเต็มพื้น เต็มน้ำหมด โอ้ ฟ้า นี่ไง เราต้องรอปรับ ปรับหน้าจอ ฟุบค่อยๆปรับ อืม สโลไลท์ ไม่ผีหาใต้ทะเลเต็มเพียบเลย โอ้โห น่าจะยากเนี่ย โอเคตอนนี้เราก็เจอทะเลเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ต้องตามหาเมซิจิโอ ยังไงเราต้องเจอแล้ว โอเค นอนได้ยังเนี่ย ยังไม่ได้ โอ้ แล้วมันกี่โมงกี่ยามแล้วมันเนี่ย เหลือแต่แถวนี้ก่อนนเฮ้ยมีวัวอยู่ ยังไม่อยากออกทะเลอ่ะ เดี๋ยวขอออกพรุ่งนี้ดีกว่าพรุ่งนี้ชีวิตจริงอะนะ มืดยัง มืดแล้วใช่ไหม นอน เออ นอนละ เจอกันพรุ่งนี้ฮะ <coughs> โอเค อืม อ่า โอเค สวัสดี สวัสดีมาอีกวันหนึ่ง วันนี้วันพุธ ซึ่งตอนนี้เราควรที่จะออกเดินทางสู่ท้องทะเลเพื่อไปตามหามาเมทิจิโอ และตอนนี้เป็นเวลา เอ่อ สามทุ่มสามสิบสามนาที ทำไมต้องไลฟ์ไม่ใช่ ไม่ต้องอัดเวลานี้ยังเลย ตอนเช้าไม่ ตอนเช้าไม่ ไม่มีเวลาอัด ไม่ต้องมาอัดตอนกลางคืน ไปตามหามิจิโอเราต้องมาที่ทะเล หวังว่าเราจะเจอกันนะ มองซ้ายมองขวากด เอฟ ห้า ไม่ได้ เนื่องจากเล่นในมือถือ นี่กินโลมาตามเรามาเนี่ย โอเค ครั้งนี้เราจะ ผมจะอัดแค่ สี่สิบ นาทีนะฮะ เจอหรือไม่เจอก็ว่ากันทีหลัง ต้องเจอแล้วล่ะ ลืมคาประตูมา สุดยอดไปเลย ว้าว โอ้นั่นมันซากปรักพังใต้น้ำนี่นะ สิ่งที่เราต้องการคือไมจิโอไม่ใช่ซากปรักพัง ตาฝาดหรือว่าใช่ฮะ มันเหมือนกับว่าเขาแก้หรือยังนะภาคนี้ เราต้องเอาเดินทางสู่แบบทะเลไปเรื่อยๆ กลมๆใช่ป่าวะ ใช่ป่าวะ ปะการังอะ น่าจะปะการัง ใช่ไหม เฮ้ย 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 ขออนุญาตลงแป๊บหนึ่ง น้ำสู่ท้องทะเล โห ปรับภาพ เอาไม่ใช่จีโอนะ เจอแล้ว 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 เอาหู เอา เอา สวัสดี นี่ผมก็อยู่ที่เมทิจิโอเรียบร้อย แต่ผมไม่มีถ่าน แย่ละ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวคนจะเจอถ่านเองแหละ ขุดแม่งให้หมด อย่าให้เหลือแม้แต่ซาก ไม่หรอก โอ้ ใช่ ผมต้องการหินดีมากๆ เพื่อในการสร้างบ้านของเรา ถึงที่จริงแบบบ้านก็สร้างยังไม่เสร็จนะ แต่ก็มาหาไว้ก่อน อื้อหือ ลงมาตาย ใครบอกให้ลงตามมาแล้วเฮ้ย อยู่บนนู้นก็ดีอยู่แล้ว ลงตามมาทำหอกอะไรก็ไม่รู้ ไปแย่ละ เอ่อ อืม ปิดไว้ เราไม่ต้องการให้แบบน้ำมันไหลลงมา สิ่งพวกนี้ขุดง่าย เนื่องจากเซิร์ฟเวอร์ ping ก็แบบนี้แหละ มันก็จะกระตุกกระตุกนิดนึง อีกละ อุ้ย แม่งถือ trident ด้วย อุ้ย อุ้ย ได้ trident มาอีกอันนึง กูเกียบขิดแล้วกู โอเค กูเตียงนอนวางไว้เลย <laughs> อยู่ตาย อยู่ดีก็ได้ trident มาอีกอันนึง เยี่ยมยอด โชค โชคดีมาก ทำ หรือว่า rate drop มันดีเกินไปวะ เฮ้ย ตรงนี้ขุดไม่ได้ฮะ ขุดไปไม่มีประโยชน์เลยฮะ มาขุดไม่ได้ เออ ง่ายๆ แค่นี้ไม่พอฮะไปเราก็มีท็อตอยู่นี่หว่า ก็ตอนแรกก็งงว่าท็อต ท็อตกูหายไปไหนนะ เออ ปักไฟก็จบเลยเนี่ย มืดอยู่ตั้งนาน แล้วแม่งก็น้ำเฮี้ยนี่ก็คนตีนเกิน โอ้โห มึงก็ปิงเกินไปนะเกม อืม อือหือ เสียงซอมบี้เพียบเลย อีกแล้วเหรอ มันจะเป็นรู อุ้ย ไฟ ไฟแม่งดับ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ดี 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 อื้อหือ อุ้ย พี่แอกแตกฮะ เพลง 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 ตรงนี้ขุดไป มีน้ำออกมาไหม ไม่มี ยอดเยี่ยม อยากลองทำป่ามีทิศดูว่ะ ป่าคิดตันอ่ะ เออ อยากลองทำดู เสียงซอมบี้เยอะมาก จะเยอะไปไหนวะ โอ้ ลงมาอีกแล้วใช่ไหม อือหือเดี๋ยวที่หนึ่ง แค่ก้อนเดียว กูก็จะเอา เอา แล้วแม่งวางเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ย เชี่ย เชี่ยมันจะลงมา มันมาแล้ว ดูนั่นสิ ดูความพยายามของมัน มันเลิกว่ายน้ำได้เลยไอ้เหี้ย สิบห้านาทีกับการขวดไปที่ที่หนึ่ง อุ๊ย เป็นอะไรเนี่ย กูแค่ตกจากบล็อกตรงนี้ ทำไมเลือดมันลดวะ ตอนเย็นเซิร์ฟก็จะเป็นแบบนี้แหละ อืม รีบขึ้นไป มึงเราตายแน่ ไงเรือเรา เอ้า อย่าบอกนะว่า เออ เรือกูอยู่ไหน เอาอยู่ตรงนู้น นึกว่าเรือพังมาแล้ว ถามว่าแค่นี้พอไหม ไม่น่าพอ เราไปก่อนแล้วกันนะ นี่คือผมตาฝาดหรือเปล่าวะ อ๋อ ตาฝาด ตอนแรกนึกว่าเป็นแบบ เอ่อ บล็อก ไม่ใช่บล็อกดิ เป็นแบบปะซากแบบสี่เหลี่ยมๆโง่ๆวางไว้ด้านล่างไว้เนี่ย ไม่รู้วะ หาไม่เจอเลย หาแค่เจอแค่ที่เดียว ที่อื่นหาไม่เจอ ขับเรือทั่วๆทะเลดูฮะ ทำเป็นที่ จี โอ นะ มีอยู่จริง แต่ว่าเขายังไม่ได้แก้นะ แล้วก็สร้างปราภาเหมือนเคยนะ ถ้าเป็น ถ้าเป็นเกมแบบอะไรนะ แบบเมื่อเล่นมอสสมัยก่อนนะ ไม่ใช่สมัยก่อน ตอนที่แบบยังมือคอมอ่ะ คือยังไงผมก็ต้องลงอ่ะ ถ้าเล่นมอสนะ เพราะว่ามันมีของอยู่ใต้นั้นด้วยไง มีพวกอาร์ติแฟกต์อะไรเนี้ย อาร์ติแฟกต์ของโบราณที่มีพลังวิเศษ โอ้ จำพิกัดดีไหมฮะ หกเก้าหกสอง ลบสามสามเก้าแปด ฮะ มีปราสาทการเดียนอยู่ใกล้ๆ แล้วมึงจะเดินไปหาทำซากอะไร ไปไกล จะไปทำหอกอะไรตรงนั้นวะ โอ้แถวนี้มี อืม โอเค ไม่ใช่น้ำลึกนะ น้ำตื้นนะ เรื่องซากปรักหักพังทำไมผมถึงไม่ค้นเลย ขี้เกียจฮะ <laughs> ไม่อยากลงไปค้นอ่ะ มันไม่ค่อยมีอะไรสำคัญเท่าไหร่ ยกเว้นแผนที่ โอเค แล้วคลิปผมขอจอดพักที่นี่ก่อนแล้วกัน แล้วขอจบคลิปก่อนแล้วกันนะ เนื่องจากผมก็อัดมานานที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อัดคลิปมานานที่เรียบร้อยหมายความว่ายังไงวะ อัดมานานแล้วนะฮะ ก็มาเรามาจบคลิปที่นี่ก่อนก่อน นี่ฮะเป็นจุดพักชั่วคราวฮะชั่วคราวชั่วคราว ก็ไม่ใช่อดก็ผมน่าจะเดินกลับบ้านคนเดียวนะ เนาะเนื่องจากเราเจอเมทิจิโอที่โอเคแล้วมีหินแคลไซต์น่าจะพอประมาณฮะ แต่ในอนาคตอาจจะแบบ ลดหินแคลไซต์ลงมานิดนึงเพราะว่ามันใช้เยอะไปมัน ก็ไม่ดีฮะ เนื่องจากที่เก็บมาหาเมทิจิโอ ก็จะเจอแต่ละทีที่ขุดนานมากเลยต้องมาที่ทะเลฮะถ้าไม่ทะเลก็หายากนานๆทีเจอ โอเค เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะเดินกลับบ้านละ เจอกันใหม่ครับ ก็ เจอกัน มาดูฮะบายครับโย เจอกันในเกมชีแล้วกัน เอาทำไม